ผมใช้เวลากว่า สิบสอง ชั่วโมงในการฟาร์มเพชรใน Wuthering Waves สองจุดสี่ และนี่คือจำนวนเพชรทั้งหมดที่ผมได้ เท่าที่ดูน่าจะเปิดได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โล และผมจะใช้มันทั้งหมดเพื่อเปิดหา Lupa โดยที่ผมนั้นไม่มีการันตี เดี๋ยวมาดูว่าผมจะสามารถเอาชนะการันตีได้หรือไม่ ก่อนจะการันตีจะออกทองให้ผมก่อนไหม จังหวะเผลอจังหวะเผลอ เฮ้ย โอ้โห สีม่วงว่ะ เก็บโล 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 พอแล้วพอแล้วยี่สิบโลพอทุกคน เอ้ยคุณสุ่มถูกตู้ปะเนี่ย I have a big problem. เอ้า What? forty โลเออ Bruh. What the f Oh forty roll bro How? และตอนนี้เพชรผมหมดแล้ว ถ้าคุณอยากเห็นผมมีเพชรไปเปิดอาวุธของ Lupa ต่อ กด subscribe ให้ผมหน่อย